สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ยุพามาเข้าโรงงานนั้นจะพามาดูภารกิจในการทำงานของฉัน วันหนึ่งฉันทำอะไรบ้าง ฉันโรงงานผลิตน็อตนะคะ ฉันก็ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลย อันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นสกรูหัวผ่าเนาะ ค่ะ เช้ามาก็ขึ้นเลย ออฟฟิศเลยจ้า ขึ้นด้านบนก่อนค่ะ เคลียร์เอกสารนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคน ก็จะมีพวกบิลซื้อบิลขายบิลอะไรประมาณนี้
เนาะแล้วก็เอกสารต่างๆนะคะ ว่ามี
บ้างอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า เคลียร์เอกสารลงบัญชีลงในระบบให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อความสะดวกสบายตรวจสอบเอกสารง่ายๆนะจ๊ะ ขออนุญาตถอดแมสนะคะ หายใจไม่ออกจ้า ตาก็จะล็อกแรกล็อกแรกหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องรีบทำเลยเราก็จะได้ลงไปช่วยผู้ชายด้านล่างจ้า ทุกคนค่ะ จ้า มาดู จะทำเสร็จแล้ว
ไหมเราก็ต้องเดินลงไปข้างล่างเลยจ้า
เดินลงไปด้านล่างเลยนะคะ ลงจากนั้นบนลงไปข้างล่างไปออฟฟิศด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นฝ่ายผลิตเนาะ เดินลงไป เอ่อ ภาพก็จะเร็วๆหน่อยนะ จ้า เราต้องลงไปรีบไปช่วยผู้ชายนะคะ เครื่องนั้นก็พังนะ ผู้ชายกำลังซ่อมอยู่ค่ะ จ้า วันนี้เดินหลายเครื่องนะคะ มีทั้งเครื่องเครื่องตีสามเครื่อง เครื่องรีดหนึ่งเครื่องนะคะ วันนี้ผลิตกันอย่างเต็มที่เลย เครื่องนี้เขาเรียกเครื่องรีดเกลียวจ้า ดู มันจะรีดออกมาเป็นเกลียวเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตีนะคะ มันจะตีออกมาเป็นขึ้นรูปเป็นแบบลักษณะขึ้นรูปตามแบบเลยค่ะ นี่ พอมันเต็มใช่ไหม เราก็เขี่ยใส่กระทะเพื่อให้แบบน้ำมันมันไหลลงอะค่ะ ใช่ เรามาดูผู้ชายต่อ ผู้ชายกำลังซ่อมเครื่องอีกเครื่องนึงนะคะ ดูค่ะ กำลังซ่อมเครื่องอย่างขมักเขม้นเลย เหมือนจะเครียด เหมือนจะเครียด ถ่ายเฉยๆพูดไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะด่า <laughs> ค่ะ น่าจะเป็นหัวเบี้ยวนะ เครื่องนี้ หัวไม่ตรงอ่ะ เขาก็จะกำลัง เขากำลังจะปรับเครื่องอยู่ พอปรับเสร็จปุ๊บ เขาก็จะตีลงมาเทสทีละตัวนะ ประมาณนี้ค่ะ ยืนดูผู้ชายไปก่อนว่าผู้ชายซ่อมแบบไหนเนาะ ดูค่ะ ประมาณนี้เนี่ยค่ะ เขาก็จะดูแบบเล็งนิดนึง หัวตรงไหม เบี้ยวไหม เอียงไหม ได้อะไรหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ เขาจะดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วค่อยวัดค่าทีหลังนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะ มาแล้ว ถ้าเกิดเขาว่าได้แล้วเขาก็จะเปิดเครื่อง แต่นี่ก็น่าจะลองเทสอยู่แหละ ทุกคน ดูกันไปก่อนจ้า ดูค่ะ เวลาตีเสร็จแล้วปุ๊บแล้วมันคือเอ แล้วงานมันก็จะออกมาทางนี้นะ มันจะขึ้นรูปเป็นหัวเลย จากเส้นลวดตรงๆเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นหัวสกรูออกมาจากเครื่องเลยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ดูดู อุ้ยมันหน้าร้อนมันร้อนมากเลยนะเห็นไหมเห็นควันไหมเวลามันตีออกจากเครื่องอ่ะมันใช้ความร้อนหลอมแบบขึ้นรูปไงให้ให้ให้เหล็กมันนิ่มอ่ะ <laughs> ต้องต้องเชี่ยวชาญนะถึงจะจับได้แบบนี้นะเพราะร้อนมากยุพาก็จับไม่ได้ <laughs> ยุพาต้องใช้ตัวหนีบหนีบมา ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้ผ้ารองสองชั้นอะร้อน แต่ผู้ชายเขา ไม่รู้เหมือนกันร้อนหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยถามเห็นแต่ถามว่าเขาบอกไม่ร้อน <laughs> ว่างั้น ใช้น่าจะซ่อมซ่อมเครื่องได้แล้วแหละเปิดละ กำลังเปิดเครื่องลองเทสดูทีละตัวละตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ จ้าเราซ่อมเครื่องเสร็จต่อเราก็ไปดูเครื่องให้แทนผู้ชายแล้วผู้ชายเขาก็จะมากึ่งอะไรอะไรก็กึ่งเองนะกึ่งอะรุ่งอะไรขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกึ่งของเขาเองเราเวลาเครื่องเดินเราต้องเข้าไปดูแทนเขาช่วยแบบเออคล้ายๆช่วยดูช่วยเทสอะไรอย่างเงี้ยช่วยวัดค่าวัดอะไรตรวจสอบแทนเขานิดนึงเขาจะได้มีเวลาไปทำที่อะไรงานจะได้เดินเร็วขึ้นนะทุกคนนะ ถ้ายังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดี